166 ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุทุติยฌาน ละถึง บรรลุตติยฌาน ละถึง บรรลุจตุตถฌาน ละถึง บรรลุปฐมฌาน ละถึง บรรลุปัญจมฌาน ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึง ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึง ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ เป็นสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึง ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ เป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะ ละถึง อวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ปฏิปทาสี่จบ